เราต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะคะ นี่มาดูเลยค่ะว่าซอเตรียมอะไรไปบ้าง เพราะว่าอากาศหนาวมากเลยนะคะ ช่วงเดือนกุมภา
หมดเลยค่ะ หลายหลังคาเรือนมากเลยนะคะ สวยมาก เดี๋ยวเราไปห้องพักของเราค่ะ โอ้ยนี่ไง โอ้โหสวัสดี สวัสดี เอลซี
สวัสดีค่ะพบกับช่องสะใภ้เกาหลี by Korea นะคะ ทุกคนคะวันนี้นะคะซอจะพาทุกคนนะคะ แล้วก็พาที่บ้านแล้วก็ที่บ้านพาซอต่างคนต่างพากันออกไปเที่ยวค่ะ เพราะว่าวันนี้จะไปเที่ยวกันสถานที่หนึ่งค่ะ และเป็นสถานที่ที่ แบบว่าใครที่มาเที่ยวเกาหลีนะคะ ต่างก็อยากมาเที่ยวที่นี่กันเยอะมากเลยนะคะ เป็นแบบจุดแบบว่าที่แบบวิ่งมาเกาหลีคือต้องมานะคะซอก็ไม่เคยไปสักทีนะคะซอเพิ่งจะรู้เมื่อปีที่แล้วนะคะ ปีนี้ก็เลยพ่อปู่ก็เลยจะพาไปค่ะพ่อปู่แบบพูดขึ้นมาก็เลยนึกขึ้นได้นะคะ แล้วเป็นการเที่ยวครั้งแรกของซอกับที่บ้านนะคะ ที่เป็นการไปเที่ยวแล้วไม่ต้องกลับมาบ้าน เป็นการไปเที่ยวแล้วไม่ต้องกลับมาทำงานต่อนะคะ ทุกคนก็คือเราจะไปนอนค้างที่นู่นหนึ่งคืนค่ะ ทุกคนและนี่ก็คือกระเป๋าเดินทางของซอนะคะ เดี๋ยวซอจะพาทุกคนมาดูว่าเรานะมาเที่ยวที่นี่นะ หน้าหนาวแบบนี้เราต้องเตรียมอะไรไปบ้างนะคะ นี่มาดูเลยค่ะว่าซอเตรียมอะไรไปบ้าง
นี่นะคะทุกคนที่วางกองกองอยู่นี่ก็คือของที่จะต้องเตรียมไปเที่ยวนะคะ ในช่วงฤดูหนาวเดือนกุมภานะคะ นอนค้างหนึ่งคืนเตรียมอะไรไปบ้างนะคะ มีกางเกงค่ะกางเกงอุ่นของพี่ชินหนึ่งตัวนะคะ กางเกงใส่เที่ยว แล้วก็มีกางเกงของซอหนึ่งตัวค่ะกางเกงใส่เที่ยว เพียงแต่ว่ามีเลกกิ้งด้วยนะคะนี่เลกกิ้งใส่ข้างในค่ะ จะทำให้อุ่นเพิ่มยิ่งขึ้นนะคะ มันต้องมีนะทุกคนเดือนสองนี่คือหนาวมากค่ะ แล้วก็เตรียมถุงเท้า อันนี้ก็ขอโทษด้วยนะคะ อันนี้เป็นชุดชั้นใน อันนี้ก็เป็นพวกของของพี่ชินนะคะ พวกแปรงสีฟันอะไรยาสีฟันพวกอะไรของผู้ชาย อันนี้เป็นกระเป๋าเป้ของของพี่ชินค่ะ อันนี้ขอบคุณพี่ติ๊กนะจ๊ะ อันนี้พี่ติ๊กค่ะ พี เอฟ ซี ซื้อมาฝากค่ะ ของซอก็ได้เหมือนกันพ่อปู่แม่ย่าก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะพี่ติ๊กค่ะ เดี๋ยวทุกคนค่ะมาดูนะคะว่าข้างในพี่ชินมีอะไร มีกระเป๋าสตางค์ มีไหมขัดฟันค่ะ ติดไหมขัดฟันมาก กินข้าวต้องขัด แล้วก็มีน้ำหอม พี่พี่ชินเขาก็พกน้ำหอมนะคะ แล้วก็มีลิปค่ะ กระเป๋าพี่ชินมีลิปสติก แล้วก็ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วค่ะ อันนี้ อันนี้อะไรไม่รู้ น่าจะเป็นของป้องกันตัว ของป้องกันตัวเหรอหรือไฟฉายซอก็ไม่แน่ใจค่ะ ไฟฉายมั้งคะ อ๋อไม่ใช่ค่ะ อะไรไม่รู้เหมือนกัน อ่าอันนี้ผ่านไปนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นของซอค่ะ ซอก็จะมีพวกยาสีฟัน มีลิปสติกนะคะ มีครีมนวด แล้วก็มีแปรงสีฟันของพี่ชินของซอเตรียมไป แล้วก็มีสบู่ค่ะ แล้วก็จะมีอันนี้ อันนี้น้ำมันใส่ผม วาสลีนนะคะ รองพื้น น้ำดินสอเขียนคิ้วอะไรต่างๆค่ะ แล้วก็นี่กระเป๋าของซอ สวยไหมทุกคน อันนี้พี่ เอฟ ซี ซื้อมาฝากจ้า พี่ติ๊กซื้อมาให้ซอ สวยมากเลยนะคะ ข้างในซอ ข้างในกระเป๋าซอก็จะมีอันนี้ค่ะ ยาดม ยาดม แล้วก็มีกระเป๋าสตางค์ หมดแล้วค่ะ แล้วก็มีใบอันนี้ค่ะ ซอจดไว้ ใบงาน ใบว่าเราจะไปเที่ยวเนี่ย เราจะไปที่ไหนบ้าง เราต้องจดไว้นะคะ เพราะเดี๋ยวเราจะลืมค่ะ เราจะไปตรงนี้ เราจะไปตรงนี้นะ อะไรเงี้ยค่ะ ก็เอาไปด้วย เราจะได้ถ่ายวิดีโอได้ถูกเนาะ เพราะเดี๋ยวไปเฉยๆ เราไม่ได้วางแผนอะไรไว้เลย เราก็จะไม่ได้อะไรมาเลยนะคะ นี่นะคะทุกคนนะคะ ก็แล้วอันนี้ก็จะมีผ้าพันคอของซอด้วย แล้วก็หมวก หมวกของซอของพี่ชิน แหม อันนี้ก็ของพี่ติ๊กซื้อมาฝากพวกซอกับพี่ชินนะคะ เยอะมากเลยค่ะ ทุกคนหน้าหนาวเตรียมโค้ทไว้ด้วยนะคะ นี่ซอก็จะมีโค้ทนะคะ วันหนึ่งใส่สีนี้ อีกวันหนึ่งใส่สีนี้นะคะ อันนี้เราก็มีของพี่ชินด้วยค่ะ ของพี่ชิน แล้วก็จะมีชุดนอนสีเหลืองของซอกับพี่ชิน เนี่ย
ไปเดินทางพรุ่งนี้นะคะ เดินทางพี่ชินจะใส่ชุดนี้ค่ะ แล้วก็วันกลับใส่ชุดนี้ แล้วก็นี่ก็จะเป็นชุดนอนสีเหลืองของซอกับพี่ชินนะคะ ทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้นะคะ มันจะยาวมากเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกันอีกนะคะ ซอพามาให้ดูคร่าวๆนะคะว่าเรานะคะ เราเตรียมอะไรไปประมาณนี้นะคะ เออทุกคนต้องเอาอันนี้ไปด้วยนะคะ นี่เราใส่โค้ทข้างในเราต้องมีเสื้อตัวนี้ข้างในด้วยนะคะ เสื้อตัวนี้จะทำให้อุ่นค่ะนี่ซอก็จะใส่ด้านใน ด้านใน ค่ะ โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน แล้วซอก็จะเอาของลงกระเป๋านะคะ แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะออกเดินทางกันค่ะ แล้วก็จะไปเที่ยวด้วยกันนะคะ ทุกคน รับรองว่าสนุกมากๆเลยค่ะ จริงๆค่ะทุกคน ซอ confirm สวัสดีอินเตอร์นะหนึ่งสองสาม สวัสดีตอนเช้าค่ะ ทุกคนคะ เราก็กำลังจะออกเดินทางกันนะคะ เดี๋ยวเราเดินทางไปพร้อมกันนะคะ ไปเลยค่ะทุกคน ไปสวัสดีค่ะจ้า
ส่วนน้องหมาน้องแมวนะคะ ก็ขังไว้ในบ้านนะคะ บ้านใครบ้านมันเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้ข้าวให้น้ำอย่างเยอะเลยค่ะ เดี๋ยวตอนค่ำๆจะมีพี่ปันยิ้มเข้ามาดูอีกทีนึงนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พวกเราก็จะกลับกันแล้วค่ะ ทุกคนคะตอนนี้ถึงแล้วนะคะ แต่รถไม่สามารถเอาเข้าไปจอดข้างในได้ค่ะ เพราะว่าลานจอดรถทุกที่เต็มไปหมดเลยนะคะ คนเยอะมาก และรถก็เยอะมากค่ะ เราต้องเดินไปที่ในหมู่บ้านนะคะ เดินลากกระเป๋าเข้าไปกันค่ะ แล้วก็จะพาทุกคนนะคะ ขึ้นไปชมวิวก่อนค่ะ ซอก็ได้ศึกษาหาข้อมูลมาแล้วนะคะ ส่วนหนึ่งต้องพาทุกคนขึ้นไปดูวิวก่อน ทุกคนจะได้นึกภาพออกว่าหมู่บ้านมันเป็นยังไง ก่อนที่เราจะเข้าไปในหมู่บ้านเขาจริงๆเนาะ
ว้าว วิวสวยมาก ทุกคนแค่ออกมาหน้าลิฟต์ก็สวยแล้วว่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะโอ้โหชมเยโป้ โอ้เห็นวิวสวยมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันค่ะ อืม ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่บนร้านกาแฟกันนะคะ อยู่ชั้นสามค่ะ ตอนแรกว่าจะพาทุกคนนะคะ ขึ้นเขาค่ะ ขึ้นเขาลูกนี้นะคะ ขึ้นเขาลูกนี้ เพื่อที่จะไปชมมองลงมาชมวิว แต่ว่าพี่ชินนะพามาร้านกาแฟร้านนี้ค่ะ ก็เลยได้ชมวิวที่ร้านนี่แหละ สวยมากเลยค่ะทุกคน นี่นะคะ มันมีแต่แบบว่าเป็น อ่าหมู่บ้านนะคะ โบราณหมดเลยค่ะ หลายหลังคาเรือนมากเลยนะคะ สวยมาก สวยจริงๆทุกคนค่ะ อืม สวยสุดๆ ร้านนี้เป็นร้านกาแฟนะคะ ที่ใครก็จะนิยมมากันนะคะ ซอดูในรีวิวมาค่ะ รีวิวของคนเกาหลีค่ะ
ว้าว ของจริงนะคะทุกคนสวยมากๆเลยนะคะ ยิ่งถ้าเป็นหน้าร้อนนะคะ ก็จะเต็มไปด้วยสีเขียวแล้วก็มีดอกไม้นะคะ แบบหลากหลายสีค่ะ สวยกว่าเดิมนะคะ ขนาดมาหน้าหนาวยังสวยเลยค่ะทุกคน แล้วก็วันเนี้ยซอกับที่บ้านมากันวันอาทิตย์นะคะ เขาบอกว่าได้ยินมาว่าเขาว่า อ่า วันเสาร์กับวันอาทิตย์จะมีตลาดด้านในด้วยนะคะ คนก็จะเยอะด้วยค่ะ นี่ทุกคนชมดูก่อนนะคะ คือมันสวยจริงๆค่ะ ขนาดแบบ ชมผ่านวิดีโอนะคะ ยังสวยขนาดนี้คือของจริงนะ สวยยิ่งกว่าค่ะทุกคน
อันนี้ของ
ตอนนี้นะคะก็พากันลงมาด้านล่างแล้วนะคะ เสียงเพลงดังมากเลยค่ะ เดี๋ยวซอจะอัดเสียงแล้วก็บอกทุกคนนะคะว่าซอพูดอะไร ก็คือซอกับที่บ้านนะคะ ตอนนี้กำลังจะลากกระเป๋าค่ะ เพื่อที่จะไปบ้านพักโบราณที่ได้จองไว้นั่นเองนะคะ แล้วก็ลากไปเรื่อยๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็ชมวิวข้างทางไปนะคะ บรรยากาศสวยมากๆทุกคน
มีรถให้เช่าด้วยนะคะทุกคน สี่อินหยง
ได้นั่งได้สี่คนค่ะ นี่ แล้วก็มีตรงนี้มีชุดฮันบกให้เช่าด้วยนะคะ ทุกคนนะคะ อีมานอน อืม นะคะ ชุดฮันบกให้เช่า แล้วก็มีถ่ายรูปด้วยค่ะ โอ้ทุกคนดูสิ ชุดฮันบกเยอะเลยค่ะ 예뻐요 엄청 예뻐요 เอออด예뻐요 ชุดสวยมากเลยค่ะ อ่า อ๋ออันนี้ร้านนี้ลดห้าสิบเปอร์เซ็นต์ค่ะ โอ้ชุด สวยมากเลย วิอยากถ่ายรูป นี่ค่ะ โอ้สวย
한번 입어봐야지. 만 원에 사진 무료로 인한장 해줘.
อ๋อ
사진 가면 만 원에.
อ๋อถ่ายรูปถ่ายรูปหนึ่งหมื่นวอนค่ะประมาณสองร้อยกว่า
이쁘게 해줘. 저렇게 이쁘게.
อ๋อ
응, 한번 와봐 요.
네 네 이따 와요
어, 그거 놓고 이거 갖고 가.
เดี๋ยว 호텔 가요
이따 꼭 오세요.
네 감사합니다
사진 한 장 서비스 무조건 해주니까.
อ่าคุณป้าให้
해드려요.
คุณป้าให้ไอ้นี้มาด้วยค่ะนำบัตรมาด้วยนะคะ ถ้าจะมาถ่ายรูปก็นี่โทรมาเข้ามาในนี้ได้เลยค่ะ มีถ่ายรูปในร้านด้วย แล้วก็มีบริการเช่าชุดฟรี แล้วก็เดินเที่ยวเมืองเก่าด้วยนะคะ아요, 엄마, 이거 칼게 옷 발라요?
아니.
ฮารุอินค่ะ ให้ยืมใส่แล้วก็เดิน
Si no puedes decir sí, ¿quién puede decidir? Sin rodeos dices simplemente soy así.
아, 여보너 참 예뻐.
Si no nos lo notificas, el silencio sigue ahí.
ตอนนี้นะคะ พวกเราก็เดินยังไม่ถึงครึ่งทางเลยนะคะ แค่เริ่มเข้ามาเฉยๆค่ะ ทุกอย่างสวยงามมากๆเลยนะคะ ทั้งคนแต่งตัวใส่ชุดฮันบกนะคะ แล้วก็ร้านค้าต่างๆมากมายค่ะ แต่เดี๋ยวจะพาคนแก่นะคะพ่อปู่แม่ย่าแวะกินข้าวที่ร้านนี้ก่อนนะคะ ทุกคนหิวแล้วค่ะ ข้าวเที่ยงนะคะ อันนี้ก็ร้านนี้จะเป็นอาหารจานเดียวนะคะ จานละสองร้อยกว่าบาทค่ะ ทุกคนอร่อยด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าสั่งอะไรมากินบ้างนะคะ จานนี้นะคะ กุ้งชุบแป้งทอดราดซอสเปรี้ยวหวานค่ะ อารมณ์เหมือนกินผัดเปรี้ยวหวาน กุ้งชุบแป้งทอด เป็นก๋วยเตี๋ยวนะคะจ้าจาง ก๋วยเตี๋ยวซีฟู้ดค่ะ น้ำเหนียวๆนิดนึงนะคะ รสชาติออกเค็มๆนิดนึงค่ะ 감사합니다 นี่เป็นมักกะลีนะคะ เหล้าสาโทค่ะ เหล้าสาโทที่ร้านนะคะ มีประวัติน่ารักมากเลยนะคะ เขียนบอกไว้ตรงหน้าต่างค่ะ ก็คือคุณแม่นะคะมีความเป็นห่วงลูกชาย ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ ลูกชายชอบกินเหล้าสาโท แม่ก็เลยทำเหล้าขึ้นมาเองนะคะ โดยตั้งชื่อว่าโมจูค่ะ แล้วก็ใส่สมุนไพรหลากหลายตัวลงไปเลยนะคะ ปกติเรากินเหล้าสาโทเราจะได้กลิ่นของข้าวหมักใช่ไหมคะ แต่อันนี้คือมีกลิ่นของข้าวหมักด้วย แล้วก็กลิ่นสมุนไพรหลายอย่างเหมือนกลิ่นรากไม้กลิ่นอบเชยค่ะทุกคน แต่คือพอกินได้นะคะ รสชาติหอมๆ แล้วก็หวานๆเบาๆค่ะ นี่คือที่มาที่ไปของเหล้าสาโทที่ร้านค่ะ มาแล้วก็ต้องลองกินดูนะคะทุกคน
맛있어요? 맛있어요?
응?
아빠 맛있어요? 모주 어때요? 맛있어?
응, 응, 응.
ตอนนี้ก็กำลังจะเดินไปที่บ้านพักนะคะ บ้านพักโบราณของพวกเราค่ะ ทุกคนคะ วันนี้นะซอชวนพี่ชินว่าเรามาใส่ชุดฮันบกกันเถอะ ไม่มีใครใส่เลย พ่อปู่แม่ย่าก็ไม่ใส่นะคะ พี่ชินก็ไม่ใส่ค่ะ ซออยากใส่มากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามารอดูว่าวันนี้ซอจะได้ใส่ชุดฮันบกหรือเปล่านะคะ ถึงซอย อ่า บ้านพักที่จองไว้แล้วนะคะ ก็อยู่ในตัวหมู่บ้านเลยค่ะ ทุกคนอยู่ตรงกลางๆเลยนะคะ หาไม่ยากค่ะ เพียงแต่ว่าตอนแรกหาไม่เป็นเฉยๆนะคะ แต่พอเห็นแล้วก็แบบโอ้อยู่ตรงนี้นี่เองนะคะ อยู่ใจกลางเลยค่ะ ไปเดี๋ยวซอจะพาทุกคนเข้าไปชมนะคะ หน้าโรงแรมเรานะคะ ก็นี่เป็นแบบนี้มีแมวด้วยทุกคน แมวน่ารักมาก รูปปั้นแมวค่ะ อืมเหมือนจริงมากเลยเฮ้ย น่ารักเชียว นี่ค่ะ ข้างในก็เข้าไปก็เป็นโรงแรมอีกนะคะ นี่เป็นห้องพักหมดเลยค่ะ ว้าว เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันค่ะ นี่นะคะ ห้องพักของเรา สวยมากทุกคนโบราณโบราณมาก แล้วก็มีบ่ออยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ บ่ออยู่ตรงกลาง นี่มีระเบียงให้นั่งด้วยค่ะ นี่ก็เป็นห้องนะคะ เดี๋ยวเราไปห้องพักของเราค่ะ โอ้ยบริเวณรอบนอกค่ะทุกคนอุ้ยหายเยอะมาก อืมซาชอบไห อุ้ยสวย นี่ก็ห้องพักเหมือนกัน เดี๋ยวพาทุกคนเดินดูรอบๆก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะเข้าไปด้านในเนาะ โอ้ไหหายเต็มเลยค่ะ ของเราหลังนี้นะคะ ห้องพักไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะคะ คืนละ เอ่อ เรามาพักกัน อุ๊ย ทุกคน นี่หลังนี้ของเรา อุ๊ย อบอุ่น อบอุ่นมากทุกคน อุ๊ย นี่ไง โอ้โหชอบญี่ปุ่นฮะปะ โทกิ อุ๊ย มีกระต่ายด้วยค่ะ นี่ทุกคน มีกระต่ายด้วย ตัวอย่างใหญ่เลย
만져도 돼.
เออ โทกิ อันยอง สวัสดี เจ้าซื้ออย่าง นี่ค่ะ หลังนี้เลยค่ะ ห้องพักของพวกเรา แล้วก็จะอยู่ติดกับหลังอื่นๆด้วยนะคะ อุ้ยคืนละ สามพัน บาทค่ะ สามพัน คนถ้าเรามากับเพื่อนนะคะ แล้วหารกันนะ ก็ตกคนละไม่กี่ตังค์เนาะ นอนได้คืนนึงนะคะ มาเช็คอินนะคะ บ่ายสามโมง เช็คเอาท์ออกสิบโมงค่ะ หนึ่งคืนนะคะ สามพัน เดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันนะคะ นี่ทุกคน ตรงนี้ก็นั่งได้ค่ะ นั่งเล่นนะคะ มีระเบียงให้นั่งเล่น ถอดรองเท้าไว้ด้านนอกนะคะ เดี๋ยวก่อนจะเข้าไปข้างในทุกคนดู นี่มีหลังอื่นๆด้วยค่ะ หลังนี้ใช่ไหมคะโยโบโยกิ
어, 여기.
ก็จะเจอห้องน้ำ อุ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ เป็นบ้านโบราณค่ะ เราดูห้องน้ำก่อนเลยเนาะ อืม ห้องน้ำเป็นห้องน้ำปกติค่ะ ห้องน้ำปกติอ๋อยากิคัชชีอันจังคัชชีชายโยมาเจ้าไหม
이리 와, 같이 자.
เออนี่ค่ะ
엄마 아빠 사연 엄마 다 같이.
อ๋อยากิอ๋อ นี่ค่ะทุกคน ห้องนี้แหละค่ะ นอนด้วยกันนะคะ มีทีวีให้ด้วยหนึ่ง แล้วก็มี ลิ้นชักนะคะ เก็บของด้วย ลิ้นชัก โอ้ยแค่นี้ค่ะทุกคนห้อง ห้องแค่นี้ค่ะ สามพัน โอ้ห้องเล็กๆนะคะ ประตูห้องแบบเลื่อน เลื่อนปิดแบบนี้ แบบนี้ นี่ค่ะ ก็มีตู้เย็นให้นะคะ มีตู้เย็น ตู้เย็นแล้วก็มีเครื่อง อ่า เนี่ยค่ะ น้ำอุ่นน้ำร้อนนะคะ มีกระจกให้ค่ะ ก็โอเค ตอนกลางคืนก็ออกไปเดินเล่นได้ด้วยนะทุกคน ร้านอาหารอะไรก็ยังเปิดปกติค่ะ เดี๋ยวจะพาทุกคนออกไปเดินอีกนะคะ ทุกคนคะสำหรับ อี พี นี้นะคะ ซอก็ต้องขอหยุดไว้เพียงเท่านี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวคลิปมันจะยาวไป เรายังมี อี พี ถัดไปนะคะ อี พี ถัดไปสนุกมากๆเลยค่ะ ทุกคนเป็น อี พี ที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือซอจะชวนที่บ้านนะคะ ใส่ชุดฮันบกหนึ่งวันนะคะ เราจะมาเป็นแดจังกึมหนึ่งวันเดินเที่ยวในหมู่บ้านชอนจูนะคะ มาดูกันค่ะว่าซอจะได้ใส่ไหม แล้วที่บ้านจะใส่ชุดกับซอหรือเปล่านะคะ ทุกคน ขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะ ที่ร่วมเที่ยวกับซอกับครอบครัวในครั้งนี้ในทริปนี้นะคะ เป็นอะไรที่เปิดหูเปิดตามากๆนะคะ อะไรที่ซอไม่เคยเห็นซอก็ได้เห็นนะคะ ทุกคนก็เช่นกันนะคะ บางทีไม่ได้มาเที่ยวที่เกาหลีเนาะ ซอก็จะพาทุกคนมาดูนะคะ ในทริปนี้ในคลิปนี้ค่ะ ซอเองก็ครั้งแรกเหมือนกันค่ะ งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันอีกคลิปหน้านะคะ คลิปถัดไปเลยค่ะทุกคน มาลุ้นกันเราจะได้เป็นแดจังกึมหรือเปล่านะคะ คลิปนั้นต้องสนุกแน่ๆเลยค่ะ งั้นเดี๋ยววันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีมีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ
그러니까 내가 내 정신이 아니야.